องค์กรอิสระเพื่อประกันสุขภาพเสนอคสช.เร่งปฏิรูประบบหลักประกันสุขภาพ โดยย้ำนะคะว่าสิทธิของประชาชนจะต้องเท่าเทียมกัน คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนหรือกปอพช.จัดเสวนาทิศทางปฏิรูปประเทศไทยครั้งที่ 2 ภายใต้ชื่อระบบหลักประกันสุขภาพยุคคสช.ปฏิรูปอย่างไรเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งมีตัวแทนจากมูลนิธิเพื่อสุขภาพเข้าร่วมการเสวนาอาทินางสาวสารีอ๋องสมหวังตัวแทนจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค นางสุภัทรานาคผิวตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ และนายแพทย์วัชระบทวิบูลย์ตัวแทนจากชมรมแพทย์ชนบท โดยตัวแทนกลุ่มรักคนหลักขออภัยค่ะ โดยตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพกล่าวว่า ระบบประกันสังคมถือเป็นสิ่งที่เหมาะสมอยู่แล้วในระบบสวัสดิการของประชาชน ด้วยการให้นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างส่วนหนึ่งการปฏิรูปของรัฐธรรมนูญ 2540 ที่ให้หลักประกันสุขภาพเป็นการสงเคราะห์เพื่อผู้ยากไร้ จนปัจจุบันการผลักดันของภาคประชาสังคมทำให้เป็นสวัสดิการหลักของประชาชนทั่วหน้า เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2555 ปัจจุบันมีจำนวนผู้ที่ใช้หลักประกันสุขภาพทั้งสิ้น 48 ล้านคน ส่วนคนที่ไม่ได้รับสัญชาติไทยก็มีกองทุนคืนสิทธิ์ของกระทรวงสาธารณสุขดูแลโดยตรง ทั้งนี้หัวหน้าคสช.ได้พูดถึงหลักประกันสุขภาพและเสนอเรื่องการทำรัฐสวัสดิการ ซึ่งตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพเห็นว่า หัวหน้าคสช.ยังไม่เข้าใจในระบบรัฐสวัสดิการ แต่กลับมองในเชิงของการรักษาแบบผู้ยากไร้ นอกจากนี้ยังเห็นว่าในเชิงปฏิบัติการมีระบบหลักประกันสุขภาพทำให้คนบางกลุ่มเสียผลประโยชน์ จึงเกิดปัญหาการเลือกปฏิบัติ ถือเป็นความเหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียมกันและบางรายต้องสำรองจ่ายก่อนทำให้เกิดปัญหาขึ้นในการประกันสุขภาพ ผิดกับระบบราชการที่สามารถเบิกจ่ายได้เต็มงวด ดังนั้นหากรัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถจัดทำระบบประกันสุขภาพและบัตรทอง ให้รวมเป็นแบบเดียวกันได้ จะเพิ่มโอกาสให้ประชาชน ดังนั้นการส่งเสริมระบบรัฐสวัสดิการต้องมาควบคู่กับการพัฒนาประชาธิปไตย ซึ่งต้องได้สิทธิที่เท่าเทียมกัน
มันยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ ไม่เท่าเทียมกันนะคะไม่มีความเสมอภาคกันพูดง่ายๆคือถ้าเราเป็นโรคเดียวกันเนี่ย นะคะเราอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์หรือชุดบริการต่างกันดิฉันคิดว่ากลุ่มคนรักหลักประกันเราพูดถึงสิทธิประโยชน์หลายๆอันยกตัวอย่างนะคะที่มันเห็นภาพชัดๆ 2-3 เรื่องแล้วกันนะคะอย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบกรณีทันตกรรมใครใช้สิทธิประกันสังคมคงทราบนะคะท่านจะสามารถเบิกค่าทันตกรรมได้ครั้งละ300บาทไม่เกิน2ครั้งปีหนึ่งได้600บาทต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วไปเบิกทีหลังนะคะในขณะที่ในบัตร บัตรทองเนี่ยนะคะสามารถเบิกได้ทั้งหมดถ้าเป็นการรักษาไม่ใช่การเสริมความงามนะคะเดียวนะคะแต่เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารจัดการลดคอสอะไรต่างๆเนี่ยถ้าสามารถรวมเป็นกองทุนเดียวได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากและเราก็หวังว่า เราก็ส่งตัวแทนของกลุ่มคนรักหลักประกันนะคะเข้าไป รับการคัดเลือกเป็นสปช. 2 คนนะคะคือคุณนิมิตกับดิฉันนะคะเราก็หวังว่าเราจะใช้ช่องทางหรือเราจะทำทุกช่องทางเพื่อที่จะทำให้เกิดการปฏิรูประบบสุขภาพที่มันนำมาสู่ความเป็นธรรมสำหรับคนทุกคนบน
ตัวแทนจากชมรมแพทย์ชนบทกล่าวว่าการพัฒนาระบบสุขภาพต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาการศึกษาและครอบคลุมเท่าเทียมกันพร้อมกับบูรณาการกองทุนสุขภาพเพราะประชาชนยังไม่ได้รับประโยชน์อย่างที่ควรจะเป็น
นะท่านไปโรงพยาบาล ใหญ่ๆในกรุงเทพเนี่ยอาจจะเห็นนะครับหรือว่าอาจจะดูน้อยลงไปแล้วแต่ว่าในหัวเมืองต่างจังหวัดยังเห็นอยู่นะครับนอนตามระเบียงนอนข้างบันไดนอนหน้าลิฟต์นอนหน้าห้องน้ำเนี่ยยังมีนะครับนะไปดูที่โคราชวันนี้ก็คงเห็น นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการจะลดความแออัดก็คงจะต้องไปพัฒนาโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์รับส่งต่อเบื้องต้นให้โตขึ้นนะครับจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำนะครับคนที่อยู่ในชนบทกับคนที่อยู่ในเมืองไม่ควรจะมีช่องว่างตรงนี้กัน
สุขภาพทั่วหน้าหรือระบบ
ด้านนางสาวสารีอ๋องสมหวังตัวแทนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเสนอให้โรงพยาบาลเอกชนยอมรับเงื่อนไขราคากลางการสำรองเตียงรถรับผู้ป่วยฉุกเฉินตามระเบียนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพกรณีการเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินด้วย